ป้องกันไว้ตลอดครับ ดูดูเออจวบจวบจวบแฉบปะครับ พอแล้วอยู่ครับผม ช่วงนี้ผมไม่ ผมไม่กินสับปะรดเลยครับผม มีแต่กล้วยครับ ช่วงนี้ไม่ได้กินกล้วยแล้วครับผมผลไม้ร่วมมันไม่พอ มีแต่กล้วยครับ สวัสดีครับยามเช้าเช้าอากาศครึ้มครึ้มกับ สภาพอากาศเมืองไทยวันนี้ครับพายุเข้าครับ อ่อนๆครับพายุไม่หนักไม่แรงครับ แค่ครึ้มๆมาดู ความเมาความมอมความซน ของ เสียเราครับวันนี้เออวันนี้เจ๊ก็อึ๊บอึ๊บเฮ้ย มันได้จะไปอะไรเนี่ยครับพ่อ อะไรอยากออกที่นี่ ไปอะไรจักเทียกัน ก็วนเวียนอยู่แต่นั่นแหละครับ สองไม่ลูกเขาอะ มิ่งครับ มิ่ง มิ่ง สนใจดัก พ่อครับพ่อวันครับปล่อยหลานนะครับผม อะไรจะออกเปล่า จะออกเจ้านะครับ อะไรจากเนี่ยน้ำฝนไหมพ่อ ดูต้องเสริมกาดข้างล่างครับ เมื่อกี้มา ดูครับดูดูดู อันนี้เป็นเป็นจอมปีนแล้วครับ แต่ข้างหลังไม่เท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเป็นด้านที่อยู่ถ้าถ้าด้านไหนมีคนเนี่ย ลูกช้างก็จะมา สนใจด้านนั้นมากกว่า ก็เลยทำแบบ ด้านสองสองฝั่งนี่เยอะนะครับ ด้านที่ตะวันออกกับตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ปล่อยออกมาคอกเลยมั้งนี่ โอ้ไม่ใช่น่าจะพ่อเปา พ่อเปามายัง มิ่ง พ่อเปามาแล้วมั้งครับ เฮ้ยเนาะเจ้านี่ อะไรอยากออกพ่อไปหลานนะครับพ่อครับ ไปหลานนะครับพ่อ ว่างไหน ไปหลานช้า มันแฉะมากเลยลูกเราไม่ต้องออกไปหรอก โอ้ดูสิ มอมแมมใหญ่เลย ถึงจะล้างตัวสะอาดยังไงก็โอ้ยเนาะ มึงตาเจ้าไหม ไม่ใช่ขี้ตานะครับ อ่ ลูกดวงตาช้างครับจะมีน้ำน้ำไหลออกมาตลอดเวลานะครับไม่มี คล้ายกับว่า ต่อมน้ำตา อ่า ไม่มีต่อมหรือเปล่าไม่รู้เห็นเห็นเคยเคยได้ยินมาอยู่ ครับข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เวลาช้าง เอ่อเขาโดนฝุ่นโดนอะไรเนี่ยกินนมแล้วครับเพิ่มพลังแล้ว <laughs> ก็จะ มีน้ำไหลออกมาป้องกันไว้ตลอดครับ อืมอย่าเบิ่งอะไรคักหลายอะไรหลายครับพ่อ อะไรจะกินนมครับ <laughs> ดู หน้าตาฟินมากเลยครับ ตื่นขึ้นมากินนมเล่น กินนม นอน ตื่นขึ้นมา กินนมเล่นเนี่ย <laughs> เหมือนคนแล้วครับเนาะ ดูตาครับจะหลับแล้วมั้งนะ อะไรจะนอนมาครับ อะไรตื่นเมื่อกี้ครับพ่อพ่อเปามากวนผมมาแล้วครับ โอ้ยพ่อเปามาแต่เช้าเถอะวะ พ่ออ้วนมาไม่ทันพ่อเปาเลย ดูดูเออจวบจวบจวบแฉบปะครับ พอแล้วอยู่ครับผม ช่วงนี้ผมไม่ ผมไม่กินสับปะรดเลยครับผม มีแต่กล้วยครับ ช่วงนี้ไม่ได้กินกล้วยแล้วครับผมผลไม้ร่วมมันไม่พอ มีแต่กล้วยครับ <laughs> เออกินกล้วยกินไปลูก วิตามินซีมันเยอะกล้วยน้ำว้าน่ะ เราจะได้แข็งแรงภูมิต้านทานเยอะ อ่ะผมขอว่าจังสั้นละครับผม มาไหม มาออกมา ออกมา อุ้ยพอเป่าเก็บมูลเมื่อกี้เองไม่หางดี <laughs> อยากออกก็สั่นเถอะอยากตัวครับ นัดสาวไว้เนาะ ธรรมดาละพ่อ วัยรุ่นพ่อวัยรุ่นนัดสาวไว้พ่อ โมโหเวลานี่ นัดสาวอะไรไม่รู้เวลา มันคำกับเบิ่งเวลาเนี่ยว่ามันมืดมันเนาะท้องฟ้าพ่ออู้ จักอีหยังกระดอกกระเดี่ยมืดตลอดเวลาเลย อะไรบ่ฮู้เลยครับ เนี่ยทำไรอ่ะ มึงพ่อเปาอยากได้ลาปีนมึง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  พ่อเปาก็อยากได้ลาปีนมึงนี่มึง โอ้ยกันไว้หมดเลย <laughs> อืม ว่าไง หอมไหม ดูเจ๊ครับ เฮ้ย ยังไงเจ๊ อ้วนท้วนสมมูลใหญ่เลยนะเราเนี่ย ตุ้มมุอยู่เนอะอ้วนอะไรก็ไม่รู้โอ้ ผมก็ใหญ่ อ้วนก็อ้วน มาดูเลี้ยงลูกครับโตมากเลย ดูลูกชาย สวัสดีครับ ครับเร็ว สวัสดีครับก่อน นี่ มิงครับ มิง มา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  มิงเร็ว หาพ่อเร็ว เฉยเฉย สิปล่อยดีมาน้อยเนาะ วันนัดสาวไหวเมนตีลูกพี่อ่ะ ดูดูดู <laughs> ดูดวงตาครับอันนี้ตามิ่งนะครับ <laughs> ฝนตกอีกแล้ว เจ๊ ฝนตกอีกแล้วเจ๊ วันนี้จะได้ทำมาหากินไหมเจ๊วันนี้นี่ มันตกก็บ่ต้องไปตัวเนาะ ไปเฮ็ดหยังนี่ มันโยนใหญ่ข่อยกินนี่มา ก็ซ่าน <laughs> อย่างดี เนี่ย ไปดูกับกิริยาของแกนะครับ ตอนแกโกรธอ่ะ ถอดแม่มาเทะเลยมิ่งอ่ะ กัดงวงครับ อืมอันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมคลิปสวยๆน่ารักน่ารักของหางดี แล้วก็มิ่งมงคลครับ เอ้ย ได้ข่าวว่า อ่า อะไรนะช่องลูกพี่บัวบานอ่ะ โดนแฮ็กโอ้ยเนาะเป็นยังไงน้อยเนาะ ครับผม ก็ อุ้ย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  ก็ให้กู้ขึ้นมาคืนได้ไวๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อเสือพ่อสิงห์ครับ ก็กระทำการสิ่งใดก็ให้เอากลับมาคืนไวๆครับ ช่องมิ่งก็ คงไม่เป็นปัญหาละมั้งช่องเล็ก เขาจะไม่รู้จะแฮกไปทำไมเนาะ บางทีเขาก็บางที ก็มาก่อกวนบ้างอะไรบ้างผมว่าเนาะความคิดของผมนะ ความเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะบางทีก็อาจจะเกาะกระแสบ้างอะไรก็ไม่รู้ ครับ ก็ภาวนาก็อยากให้เป็นกับพวกเราชาวช้างเลย ครับ ก็ เนี่ยหันตูดให้เราดูอีกหางดีนี่ หางดี หางดี นิ่ง มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแต่พ่อ จะกัดชอฮะ นี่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 อันนี้ฮะ เดี๋ยวขั้นชาวปะ ขั้นชาวอ้วนนะนี่ฮะ ขั้นชาวอ้วนนะนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูมุมนี้ครับว่าจะมาไหม มิ่ง มิ่งครับ มิ่งเอ้ย มานี่เร็วมานี่เร็ว ได้ยินได้ยินเสียงไหมมิ่ง มิ่ง อามิ่ง มิ่งไอ้มิ่ง มาแม่ โอ้ยอยู่ซื่ออยู่ เอิ้นมาปากเลยว่ะมาแม่ มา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  ติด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 ไปกันได้ครับ อืมอะไรก็คิดฮอดพ่ออ้วนคือกันครับ คิดถึงพ่อจริงหรือเปล่าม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 าให้กอดสิ มาเลย กอดสิ พ่ออ้วนครับ อะไรคิดถึงพ่ออ้วนครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พลายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับดูตาครับตา ดูดูขาครับอู้ยอุ้ยอุ้ย ไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้หางดีแล้วก็พลายมิ่งมงคลครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ